ในสุวรรณจำได้ไหมจ๊ะ ดารายันเคยใช้กำยานนี้ บรรเทาความเจ็บปวดที่นายเคยได้รับจากการบาดเจ็บ เมื่อชาติภพที่แล้ว แต่ความจริง กำยานเขาจะใช้ในพิธีศพ ใช้เป็นเครื่องขับไล่กลิ่นสาบสางของความเหม็นเน่าให้หมดไป เปรียบดังการชำระล้างบาปของผู้ตาย ให้หมดสิ้น ก่อนจะจากไปสู่ภพใหม่ เธอจำได้ไหมจ๊ะ เกล็ดเล่มนี้ มันเคยใช้กรีดบนข้อมือดารายัน เพื่อใช้สังเวยโลหิตแห่งเทพสมุทร เพื่อถ่วงเวลาให้นาย กับพวกของนายไปขนทองของพวกญี่ปุ่น นายจำได้ไหมจ๊ะ ของสิ่งนี้ที่นายเคยให้ดารยันไว้ ให้ไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อทางอากาศ ให้มาเล้าโลมเอาความสาวของดารยันไป ไม่เป็นไร นายเคยจำได้ไหม พ่อของดารยันต้องตายด้วยน้ำมือของพวกนาย ในถ้ำแห่งนี้ ดารยันต้องถูกทรมานแสนสาหัส ก่อนจะตายเพียงเพราะน้ำคำของคนบางเกาะ ที่มันให้สัญญารัก ให้กับผู้หญิงหน้าโง่อย่างดารยัน นายทำได้ยังไง นายยังมีหัวใจของความเป็นคนอยู่หรือเปล่า นายคุณอ้างความรัก อ้างหน้าที่ อ้างชาติของนายทู มาทำลายความรักที่บริสุทธิ์ของดารยันได้ยังไง หลงเชื่อทูบูชาในทูมาตลอด ถึงแม้นายภูจะโกรธร้ายกับดารยันเพียงใด ดารยันก็ยังรักนายภูเสมอ ดารยันจะไม่ยอมให้นายภูจากดารยันไปอีก เราจะต้องอยู่ด้วยกันที่นี่ตลอดไป
อย่านะ อย่านะดารายัน อย่าทำอย่างนั้นนะ เธอกำลังทำลายชีวิตเขา
นี่อย่าเข้าไป แกหยุดอยู่ตรงนั้นนะแพทย์ยา